สวัสดีค่ะ มาเจอกันเช่นเก่าเช่นเดิมค่ะ วันนี้ผัดหน่อไม้ดองใส่หมูเหมือนเดิมค่ะ หมูสามชั้นอร่อยอร่อยค่ะ ก่อนอื่นไปเข้าครัวทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราจะเทน้ำมันนิดนึงค่ะ และเราก็จะผัดหมูของเรานะคะ จนกว่าหมูของเราจะสุกนะคะ หรือว่าเหลืองนะคะ เคล็ดลับในการผัดหน่อไม้ดองให้หอมและอร่อยนะคะ ก็คือเราต้องนะคะ ผัดหมูสามชั้นของเราให้เหลือง เหลืองได้ที่เท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ เวลาเรานะคะเหลืองเท่าไหร่ยิ่งดี เวลาเรานะคะ ผัดใส่หน่อไม้จะหอมและอร่อยมากๆค่ะนะคะ เราก็จะปล่อยทิ้งไว้นะคะ สักพักหนึ่งค่ะ จนกว่าหมูของเรานะคะ จะเหลืองหรือสุกได้ที่ค่ะ ตามด้วยเราก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรสหรือว่ารสดีนะคะ เราจะใส่ตอนที่เนื้อหมูของเรายังไม่แห้งดีนะคะ ตอนที่หมูของเรายังไม่สุกดี เพราะว่านะคะ มันจะได้กลมกล่อมเข้ากับเนื้อหมูของเราค่ะนะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดจนกว่านะคะ หมูของเราจะเหลืองนะคะ เราก็โคเลโคเลโคเลอย่างนี้นะคะ เพราะว่าหมูสามชั้นเราต้องผัดให้เหลืองหน่อยหนึ่งนะคะ จะได้อร่อยมากๆ มากๆ มากๆค่ะนะคะ เราก็ผัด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 ไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ ผัดจนกว่าหมูของเราจะสุกได้ที่ค่ะ ผัดแบบนี้เลยค่ะนะคะ หมูของเราก็เริ่มเหลืองนะคะ หรือว่าเริ่มสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็ตามด้วยนะคะ พอได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำมันที่เรานะคะ ผัดหรือว่าเราเจียวจนน้ำมันออกมาอย่างนี้ เราก็จะตักทิ้งแบบนี้เลยค่ะนะคะ ตักทิ้งแบบนี้พอเราก็จะปล่อยทิ้งน้ำมันไว้สักนิดนึงค่ะ ตามด้วยเราก็ใส่พริกแกงนะคะ ที่เราโขลกไว้นะคะ มาผัดใส่กันแบบนี้เลยค่ะ ผัดให้หอมๆค่ะ พอหอมได้ที่เราก็เอาหน่อไม้ดองที่เราต้มแล้วใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ เอาใส่ลงไปแบบนี้นะคะ เราก็จะโคเลโคเลโคเลให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ ตามด้วยเติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงค่ะ พอใส่น้ำลงไปแล้วก็โคเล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 แบบนี้เลยค่ะ โคลนโคลนให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ และก็น้ำปลานิดนึงค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยนะคะ โคลนโคลนให้เข้ากันนะคะ และเราก็จะเติมน้ำค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่เยอะนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาไว้นะคะ สัก 5 นาทีหรือ 10 นาทีค่ะ พอได้ 10 นาทีแล้วเราก็เปิดฝามานะคะ หน่อไม้ของเราก็จะหอมหอมค่ะ หอมหน่อไม้กับหมูนะคะ ที่เราผัดใส่กันค่ะ เราก็จะโคเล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 แบบนี้เลยค่ะ โคลนโคลน ให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยนะคะ เราก็จะใส่ด้วยนะคะ ขาดไม่ได้ก็คือใบกะเพราค่ะนะคะ เราจะใส่ใบกะเพราของเราลงไปค่ะ พอใส่ใบกะเพราลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลแบบนี้เลยค่ะ หอมมากๆค่ะ ผัดหน่อไม้นะคะ ดองนะคะ ใส่ใบกะเพรานิดหนึ่งนี่อร่อยสุดๆนะคะ สามารถเอาลองไปทำทานได้ค่ะ ทั้งครอบครัวค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดไฟเตรียมจัดเสิร์ฟเลยค่ะ ผัดหน่อไม้ดองอร่อยๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ